อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ด้วยข่าวแรกครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งกุนซืออย่างโอเลกุนาโซชาที่ออกมายอมรับตามตรงครับว่าตอนนี้ดอนนี่ไม่ค่อยมีความสุขเลยครับกับสถานการณ์ตัวสำรองของเขาที่โอลด์ทราฟฟอร์ดแต่ทางโซชาก็ยังได้ย้ำคำเดิมนะครับว่าในอนาคตเขาก็ยังจะมอบโอกาสให้กับดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงมากขึ้นอย่างแน่นอนครับโดยทางโอเล่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ อาร์ ที แอล เซเว่น สื่อของฮอลแลนด์นะครับเอาไว้ว่า ดอนนี่ฟันเดอร์เบกยังคงเป็นเด็กที่ทำงานหนักมากเช่นเดิมแต่แน่นอนกับสถานการณ์ณตอนนี้มันเป็นเรื่องยากมากแหละที่เขาจะมีโอกาสลงสนามมากแบบที่เขาคิดไว้ ผมเข้าใจว่าดอนนี่หงุดหงิดและผิดหวังมากแต่เขาก็ต้องทำงานหนักต่อไปในทุกวันและก็ต้องยิ้มสู้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ผมทราบดีว่าเขานะไม่มีความสุขแต่เขาก็ทำงานหนักและก็เป็นมืออาชีพอย่างมากเขารู้ว่ามันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะใช้ได้กับสถานการณ์ของเขาณตอนนี้และเวลานี้ที่เขาไม่ได้ลงเล่นแต่เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมกับความผิดหวังอย่างแน่นอน ดอนนี่ซ้อมได้ดีมากนะและผมก็สนุกมากกับการที่มีเขาอยู่ที่นั่นและผมก็หวังว่าเขาจะได้รับโอกาสมากขึ้นในอนาคตด้วย สำหรับสถานการณ์ของดอนนี่ฟันเดอร์เบกณตอนนี้นะครับเขาไม่ได้ลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงมาแล้วถึงห้าเกมติดต่อกันทั้งในฐานะตัวจริงและก็ตัวสำรองด้วยนะครับซึ่งเกมสุดท้ายที่เจ้าตัวได้ลงสนามนะก็เป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดแพ้กับเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดในเกมคาราบาวครับจนร่วงตกรอบไปนั่นแหละครับ ทางด้านอัปเดตข่าวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับซึ่งโรมาโน่นะได้เผยว่าข่าวลือระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับดอนนี่นะเป็นแค่ข่าวลือล้วนๆครับแต่ก็มีโอกาสเช่นกันครับที่เขาจะเลือกย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ เรามาต่อที่ทัศนะของอาร์เซนเวนเกอร์อดีตสุดยอดกุนซือของอาร์เซนอลบ้างนะครับหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอาตาลันตาไป สามต่อสอง ซึ่งทางเวนเกอร์ครับได้ออกมาเผยว่าการส่งปอป็อกบาลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังทำให้บรูโน่ fernandes นะเล่นดีขึ้นตามไปด้วยและการประสานงานกันระหว่างบรูโน่กับป็อกบานั่นนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถคว้าชัยชนะในเกมกับอาตาลันตาได้ โดยทางเวนเกอร์ครับได้กล่าวกับ บี อิน Sport ถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าป็อกบาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะป็อกบาลงสนามมาและก็ได้มอบพลังงานมากมายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการเล่นบริเวณแผงมิดฟิลด์กลางสนามซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าพวกเขาน่าสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายเลยล่ะในช่วงครึ่งหลังและสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างก็คือเมื่อป็อกบาลงสนามมาบรูโน่ fernandes ก็เด่นขึ้นทันทีบรูโน่น่ะมีฟอร์มที่แย่มากในช่วงครึ่งแรกแต่กลับกันในช่วงครึ่งหลังเขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างกับคนละคนเลยล่ะ นอกจากนี้ครับ ขงเบ้งอย่างอาร์เซนเวนเกอร์ก็ยังได้เผยเพิ่มเติมว่าชัยชนะ สามต่อสอง ของทัพปีศาจแดงที่มีต่ออาตาลันตานะครับจะสามารถสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะของแมนยูไนเต็ดก่อนเกมเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้ด้วยครับโดยอาร์เซนเวนเกอร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ก่อนเกมนัดนี้โอเลกุน่าโซชาน่ะอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลแต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ผมรู้ดีว่าเขาโล่งใจมากขึ้นผมรู้ดีว่าเขารู้สึกยังไงดังนั้นสำหรับชัยชนะเกมนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากแต่ถ้าหากว่าเขาสามารถต่อยอดผลงานที่ดีได้ในเกมต่อไปนั่นจะเป็นโมเมนตัมที่สำคัญของแมนยูไนเต็ดเลยล่ะ ต่อเนื่องกับศึกแดงเดือดนะครับเรามาเช็คอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดล่าสุดที่โอเลกุน่าโซชาได้ออกมาอัปเดตให้กับแฟนบอลปีศาจแดงได้รับทราบนะครับโดยแรดฟอร์ดนะครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดได้สองเกมและก็ยิงประตูได้ทั้งสองเกมก่อนจะมาบาดเจ็บในเกมล่าสุดกับอาตาลันตาจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปนะครับซึ่งตัวโอเล่นะครับก็เผยว่าณตอนนี้เขาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าการบาดเจ็บของแรดฟอร์ดน่าจะหนักหนาแค่ไหนซึ่งแรดฟอร์ดมีอาการ dead leg หรือว่าการกล้ามเนื้อช้ำนั่นเองครับและอาการบาดเจ็บประเภทนี้นะครับก็จะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะหายฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะครับสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News ก็ได้ออกมาเผยว่าอาการบาดเจ็บของแรดฟอร์ดน่ะอาจจะหนักจนถึงขั้นที่เจ้าตัวไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในเกมกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ด้วยครับ ทางด้านบรูโน่ fernandes นะครับก็ได้ออกมาเน้นย้ำว่าเกมกับลิเวอร์พูลน่ะมีความสำคัญอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำลังใจของทีมหรือว่าโมเมนตัมของทีมณตอนนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเขาทราบดีว่าแมตช์นี้นะมีความสำคัญต่อแฟนบอลของทัพปีศาจแดงมากแค่ไหนนั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างครับเดี๋ยววันนี้ครับกองหลังตัวเก่าของยูเวนตุสอย่างจอร์โจ คิเอลินีก็ได้ออกมาบ้วยความผิดผลงานอันย่ำแย่ของยูเวนตุสในช่วงต้นซีซั่นนะครับว่าเป็นเพราะคริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกจากทีมช้าไปเพราะว่าที่ผ่านมานั้นทีมน่าจะใช้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นศูนย์กลางในการสร้างเกมรุกและก็เรื่องการยิงประตูซึ่งสิ่งที่คิเอลินีพูดมาก็อาจจะเป็นความจริงได้นะครับเพราะว่าผลงานของยูเวนตุสในช่วงต้นซีซั่นโดยเฉพาะในศึกเกาโชเซเรียอาน่ะเก็บได้แค่สองแต้มเท่านั้นในสี่เกมแรกแต่สำหรับตอนนี้ครับเหมือนว่าพวกเขาจะปรับตัวได้แล้วครับเพราะว่ายูเวนตุสน่ะเก็บชัยชนะได้เจ็ดเกมติดต่อกันแล้วเมื่อรวมจากทุกรายการนะครับ เรามาต่อที่ข่าวลือเรื่องตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงรอบวันกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกกับข่าวของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าตอนนี้เอเวอร์ตันสนใจจะดึงตัวเจสซี่ลินการ์ดเข้าไปร่วมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับเพื่อแทนที่ของกิลฟี่ซิกูซันที่ทางเอเวอร์ตันน่ะเล็งจะปล่อยตัวหลังจากจบซีซั่นนี้ครับเพราะว่าทางซิกูซันยังติดโทษในคดีละเมิดทางเพศผู้เยาว์และยังไม่ได้ลงสนามกับเอเวอร์ตันเลยครับตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มา เรามาต่อที่ข่าวลือต่อไปกับแดนนี่โอโมมิดฟิลด์ตัวรุกจากอาเบไลซิกนะครับโดยวันนี้ครับทางคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้สองยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับสนใจจะดึงตัวแดนนี่โอโมมิดฟิลด์ตัวรุกวัยยี่สิบสามปีของอาเบไลซิกไปร่วมทัพหลังจากที่ผลงานของเจ้าตัวระยะหลังนะถือว่ายอดเยี่ยมมากครับแถมยังเป็นตัวหลักของทีมชาติสเปนแล้วด้วยและที่สำคัญดานี่โอโมนะสามารถเล่นในแผนสามตัวรุกของโอเลกุน่าโซชาได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ตามครับ มาที่รายต่อไปกับยูริเตเลมันส์ห้องเครื่องตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยววันนี้ครับทางเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังอย่าง เนดี้มินได้ออกมาเผยว่ายูริเตเลมันห้องเครื่องตัวเก่งได้ออกมาปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเรื่องนี้เองครับทำให้สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าตอนนี้มีสามสโมสรที่ให้ความสนใจกองกลางชาวเบลเยียมรายนี้อยู่ก็มีทั้งลิเวอร์พูลเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสำหรับยูริเตเลมันนะครับตั้งแต่ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์นี่ก็กลายเป็นตัวจริงของทัพจิ้งจอกสยามมาตลอดนะครับและโดยเฉพาะซีซั่นนี้ครับต้องยอมรับว่ายูริเตเลมันเป็นตัวหลักของเลสเตอร์แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมานี่เขาลงสนามให้กับเลสเตอร์ทุกนัดแถมเป็นตัวจริงทุกนัดด้วยครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม